เร็วได้อีกแล้วเร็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 วขึ้นหลายอันอันอันเอาเทือละตัว บอแมนเขาก็ต้องคอยดิ
เอา
คอยโอ
ย่างเฮียงมาได้ยินเอ้ยทาง้นี้ทางนี้
เขาต้องคอยคอย
เอามือจับเดินหน้าโทรศัพท์มันบ่มีกระเป๋ากางเกงใส่ไง
เอาลงกระตานะ ขวมมันไว้
ใส่ถุงมือกัน เดี๋ยวใส่ถุงมือ
เออเอาใส่ในถุงมือแล้วก็เอาไว้กระตามันจัง
ค่อยปลอดภัย
ถ้ามันเสียมาน่ะ
กูได้สิบ่มีเงินซื้อโทรศัพท์
โอ้โหได้อีกแล้วเพื่อนฉันคือเก่งแท้
ว้าว เรามากับมือโปร
เออ
เขาข่อยก็งามงามพี่น้องเบิ่งนะ
โอ้พุ่น
อันนี้คือพาหมูมายามนาได้นี่
อันนี้เพื่อนสาวพามายามนะจากเข่าเล้างามกวนมูในในเบิด เขตนี่
อันนี้คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวบอกให้เฮ็ดงานงานจ้าอันให้ให้แนะนำตัวหน่อยค่ะอันนี้ค่ะคือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะผัวกับบ่มีจะมีแต่ลูกอ่อนต้นจ้ะเดี๋ยวเบิ่งแค่นาเนี่ยจ้ะเขางามงามเป็นแต่เอาไปเฮ็ดแนวคืออย่างนี้นะอันไม่ห้างแม่มา
<laughs> หรือควันตอน นางาม เอาแนวเข่าหรือแนวคน
โอ้โอ้อันคนก็เป็นตาเฮ็ดแนวอันเขาก็เป็นตาเฮ็ดแนวน้ำกันจ้ะน้ำกัน
<laughs> โอ้ แมน อ้อยต้อย เตะเข้าโกมันอ้อยต้อยเลยค่ะ
มันแม่ผู้ไหนเฮ็ดนาก็เป็นโอ้ยหาใส่ได้แม่บ้านแม่เรือนกับป่านนั่นเฮ็ดนากับบ่แม่นธรรมดาพี่น้องเอ้
โอ้เฮ็ดนาก็เป็นหาใจได้ เออ พูน
ยผู้น่ะให้โปรโมทนิดนึง
เรื่องคุยนี่กูไม่อยากเสือ
อ่า
ดูสิ มันพาฉันมาน่ะ
บนพูดข่อยรถจ้าข่อยพร้อมออกรถที่ไหนคะเนี่ย
ฉันน่ะ
ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
พาฉันมาก็วันฝนตกค่ะ
ฉันไม่ได้พามา
<laughs> นี่ค่ะเพื่อนมาจากอหย่างเกาะ
ถ้าบอก
ท่าบ่อนี่ค่ะเขาอยากเห็นไร่นาพามาก็มาวันฝนตก
มันพายุเข้าตลอดเนาะ มาจับเร็วๆเริ่มแล้ว
เอาเร็วเร็วรอเร็วได้เร็ว
เริ่มแล้ว
เอ
เริ่มแล้ว
๊
โอ้ <laughs> ยื่นมาโชว์หน่อยสิเอาหนีบมือหนีบมือ
กระจอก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 
อีกระปูน้อยหนีบมือค่ะ
โอ้ย
โอ้
เดี๋ยว
ย
อันเพื่อนฉันว่าโตบักไงฉันฉันอุตส่าห์จับ ได้แล้วค่ะ
ผลงานผลงานของเราแล้วภูมิใจค่ะ
เก่งไหม มา ภูมิใจมากค่ะที่จับปูได้
ภูมิใจที่หนึ่งเลย เบิ่งแล้วแลน แลนตุ้งตูตุ้งตุ
มาแม่รอ
ไหนไหน
สองกูน่ะ
สองตัวเลยเหรอ
ตัวแม่กับตัวผู้
อันเพื่อนฉันว่าจับเร็วๆอย่าให้มันหนีพระท่านเพื่อนฉันบอกโอ้ยอันอันมาคือ
ไหน
ตัวแม่กับตัวผู้เอากระเขียวมาใส่เร็วๆ
อ้าปากสิ
เราอยากโชว์เราอยากโชว์
สู้กันแน่
เอาใส่
ผลงานของเราโอ้
ได้อีกแล้วค่ะตัวบักใหญ่สีมันงามๆเนาะ
เจ๋งมาก
เออเอาใส่สีม่วงๆ
สีแดง
ฝนตกเฮากับบ่ยันดินะเฮาไม่มุนจับอีกระปูกัน
แดงๆ มวน เด้อดูมันอยู่ทางข้างเด้อ
มันก็ตาดีเถอะวะ มันก็ตาดีเถอะวะมันจะไม่เห็นตะโตบอสมันพูดไป
งูมันอยู่ทางที่แม่ว่าน้ำมันสิท่วมหลายอยู่นี่
เราสิหาด้วยตัวเองแล้วว่ะ
งูมันอยู่ทางคันนาพี่ น้ำสิหลาย
จะไม่ให้กูเห็นสักตัวไม่ให้มันรู้ไป
น้ำมากเขาเอิ้น
เอาโชว์ผลงานดู
เอาให้มันไปก่อน
เดี๋ยวฉันจะเห็นเองให้ได้สักตัวหนึ่ง
ให้มันออกไปก่อนเฮ้ย
อ่อนซ้อนเข่างามนะเจ้าของค่ะ
ไปทางไหนนี่นี่บอก
เออ
เฮ้ยไปก่อนมึงก็คือบ่เห็นปีก
รอนี่อันนี้
มันอยู่หยานี่นะ
<laughs> ยังออกหนาเดี๋ยวหาอีปูไม่เห็นตัวมึงเอฟค่ะตัวมึงเอฟ
อ่ะ มานี่มานี่มานี่
เออ <laughs> เบิ่งเราหาอีกระปูแล้วจริงจังมาก
ฉันจะต้องเห็นด้วยตัวฉันเอง
สาธุ
เธออย่านะอัน
อืม
อุ้ยนี่นี่โอ้
จับเอา
เอาเอา
บแมนบ่ได้บ่ได้มันนิ่ม
อุ้ย ไว้ให้ค่อยหัวเนี่ยเถอะ
โอ้ยจับอีปูบ่แข็งแรงนะสู
ปีกปีกปีก รู้แล้วสิหาหมองใดอยู่บนคลองน่ะ
แค่นี้เป๊ก โอ้
อัน ว้า โอ้ยออกก่อนพนาวาสิหาด้วยตัวเองเลยเหยียบอีปูไป
ฉันจะไม่ยอมแพ้มัน
สิไปหาอยู่บนคลองหลายขนาด
ของแต่
เนี่ยนะคลองน้ำตรงนั้นน่ะอีกระปูเต็มคลองเลยนะจ๊ะ
เออไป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 ยัง
ฉันจะไม่ยอมแพ้รอเดี๋ยวหัวแห้งเด้อกล้องสีสัน
เออไปให้มันไปก่อน
โอเคโอเค
เพราะว่าซัมซุงมันซันมันบ่คือไอโฟน
โอเค
เออไปไปใช่
เพื่อนฉันฉันเห็นฉันเห็นฉันเห็น
ฉันเห็นแล้วตัวแค่ไหนฉันเห็นน่ะ
เฮ้ยมึงดู
ฉันเห็นฉันเห็น
เฮ้ยโตกำแล้วบ่เห็นเลย
ฉันฉันอยากดูผลงานตัวฉันเห็นตัวใหญ่ๆฉันไม่เห็นนะฉันจะเห็นตัวเละๆ
กำ โอ้ยคือกำยากแท้บ่เห็นหดโตปู
มันเอาไปเลย นี่
เห็นบอกคันเราเห็นนี่แล้วสิอลังการกว่าหมู่เลยเบิ่งเบิ่ง
นี่ นี่ฉันเห็นฉันเห็น
โอ้ยโคตร
เอาเอา
มันก็ใหญ่โพดใหญ่โพด
โพ
ฉันเห็นฉันเห็น
โอ้แต่พอมันเห็นแหละ
ความภูมิใจของเราเราดีใจแฮง
โอ้ฉันเห็นฉันตื่นเต้นที่สุดในปัตตภี
โอเคโอเคเอาปล่อยเราไปเดี๋ยวเราก็จะเจอตัวแดงๆเองแหละ ความพยายามของเรา
ยังรู้ผู้ใดมาน่ะเฮ้ย
เฮ้ยใส่
ลุงต้อยตัวนั้น
เออ
น้องต้อยไม่ใส่
มีโฮมใหญ่สินะ
เออ
เรามาอย่างเรามานานี่บอก
แล้วมายามใส่เรา
ใส่อันนี้ของเราแม่นวะนี่ ข้างหน้าเฮานี่
บอที่เราใส่ไว้อันนี้ที่เราใส่ไว้
โอ้ผมมีป่ากับมายามใส่กับบ่เป็น
รอ นี่ข้างหน้าเฮานี่มายามก่อนเรา
ใส่
อืม
นี่เด้ เขียวๆอยู่นี่
เฮาบ่มีแนวใส่คือเก่า
เออนี่แหละเราใส่ไว้เบิดแล้วนี่
ละเฮามายามก่อนเรา
ป่ามันออกสานะอัน
เออกูว่าเฮามาลักใส่ดีเนี่ย
เพราะว่าป่าอยู่สามันหลายมันออกมาเราต้องมาดักไว้
อุ้ยอุ้ยฉันเห็น
เกี่ยวกรรมเอา
เร็วๆสีแดงฉันเห็นฉันเห็น อุ้ยเอาบ่ได้นิ่มเบิด
ฉันเห็น
ปูมันถอดล็อกค่ะ
มันกำลังลอกคราบ
มันนิ่มน่ะมันเอาบ่ได้
อืม
เราลงมาบางคนมาลักป่าด้วยนะเห็นไพ่กับตาพร้อม
เออแล้วบอแล้วว่ากั้งห่มมาแล้วแล้วฝ้าวยางไงเนี่ยรอฉันว่า
เออ เออ แล้วฝ่าว่ามาสั่น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยายากระดุกกระดิก
เดี๋ยวเอาเลยแล้วมันจะเข่าหู
เบิ่งเบิ่งผลงานเรา
หูมันอยู่ใกล้ๆขนาดเห็นบ่
โอ้ยนิ่มเอาบ่ได้
แมนบ่เนาะ
โอ้ยไม่ได้โตนิ่มนิ่ม
มันกี่ตัว
นิ่ม
ผลงานเรา
มันนิ่มอ่ะมันเอาบ่ได้อุ้ยรอผัก
ฮะ
มันหลอกค่ะ
บุ้งรอ
มันหลอกค่ะ
เอาเอาเก็บแม่เก็บแม่
อุ้ย บอมันมีอย่างบอสาร
ไม่ไม่ไม่
บอบอปลอดสารพิษเอาโลด
เก็บได้อยู่
มันปลอดสารจริงนะ
พุ่นผักบุ้งเข้าไปออกไปพุ่นมันมีบักหลาย ข้างหน้าพุ่นนะ
คุณเดเอาก็เริ่มเก็บยอดนี้ไป
มันบ่ออกมันสิออกอย่าโยก อย่าโยกปล่อยมัน
บ่ยกจังได
ลุงต้อยเรากำลังมายาม
มันสิออก
ยังว่าสิยกเบิ่งบ่ยกจังไดโอ้ยบ่มีจักโต
ไปไปไปนะ
ข้ามเพิ่นได้บ่รอ
ได้
ข้าม
ข้ามได้บ่
ตามไปโลด
ได้ เอาเก็บผักบุ้งเลย